รียบร้อยแล้วนะครับต้องกินขนมจีนนะฮะถึงจะเด็ด
เนี่ยจะมาทำเมนูอะไรคะเนี่ย
เมนูฉลองครบรอบสิบปีด้วยหม้อนี้ครับแวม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 หัวใจให้คุณวด
โอ้ หัวใจด้วยนี่ไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ยเพิ่งรู้อ๋อีนี่คือเมนูฉลองครบรอบสิบปีของเราเหรอเนี่ย
ถูกต้องครับกับแกงเห็ดครับใส่เห็ดถอบและไข่มดแดงนะครับใส่ที่อย่างที่อยากจะใส่
มันสวีทตรงไหนเนี่ย
น้ำใบยะนางลงไปก่อนนะครั
อืมกลัวจะหกเหลือเกิน
บ น้ำแบบเข้มข้นจุดไฟ เป็นหัวใจที่ร้อนแรงนะฮะมีไฟเผาด้วย
จ้ะ หน่อไม้
หน่อไม้อ่อนๆนะฮะและไข่มดแดงนะครับแล้วก็เห็ดถอบครับป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะตะไคร้ครับกับหอมแดงลงไปนะฮะไปนะฮะใส่บวบเสร็จใส่นี่ด้วยฮะหน่อไม้คุณผู้ชมชอบหน่อไม้เยอะๆใส่เยอะๆลงไปอย่างนี้
ของชอบว่าดี โอ้ เต่งๆเลย นี่คืออะไรคะ เอาหน่อไม้เยอะ โอ้ยจะล้นอีกไหมเนี่ย
อืมความ
ตายละ
นี่นะฮะสุขภาพของเรา
พอก่อนนะคุณ
เครื่องแน่นๆชอบมากๆ
เดี๋ยวก่อนนะเพิ่งเห็นว่า เพิ่งสังเกตว่าสีสีเสื้อกับสีหม้อนี่
แน่นอนครับ
และสีถ้วยที่คุณถืออยู่นั้น
ถูกต้องครับมาเป็นเซตกันครับอ่านี่พริกแดงจินดาลงไป
โอ้ย
ให้ร้อนแรงและแดงสะใจกว่านี้อีก
โอ้ยหม้อแค่นี้ใส่พริกเยอะขนาดนี้
มากนะครับเห็ดถอบครับลงไปครับกรุบกรับกรุบกรับมากๆโคตรชอบเลย
ล้นฉันพูดเลย
แล้วก็อันนี้นะฮะไฮไลท์อย่างหนึ่งของเรานะครับ ไข่มดแดงโอ้ย
นี่นะจ๊ะ
ไม่ล้นหลอกพอดี
โอ้
อื
ปิดฝาไงก่อนเติมลงไปจ้ะ
ม น้ำปลาร้าลงไปแน่นๆหน่อยนะครับนัวตามไปนิดนึงครับ
นี่อาจจะไม่เรียกว่าล้นนะคะเรียกว่าปริ่มเท่านั้นเองนะจ๊ะ
อืม โหนัวเลยแล้วกันนะเพื่อความฟินของเรา
อ่ะแล้วไม่ต้องใส่ชะอมเหรอ
หนึ่งขยักลงไปนะฮะโอเค
ได้แหละเดี๋ยวชะอมมันก็ยุบ
อืมเต็มหม้อพอดี
อือหือเดี๋ยว
เมนูนี้
แบบนี้นะคะอบเรียกว่า
พอดีหม้อ
พอดี โอ้ยมาค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับต้องกินขนมจีนนะฮะถึงจะเด็ด
อืม
พริกกะเหรี่ยงแน่นๆลงไป
เออคุณตักพริกให้หมดเลยค่ะวิธีจะกินหน่อไม้นะคะกับเห็ดนะคะ
หน่อไม้ตามมา โหชิมไปดีกว่าครับว่าเป็นยังไง เริ่มที่ไข่มดแดงกับเห็ดถอบนะครับ
ของโปรดโอป้า
ลุยฮะ หืม แซ่บมาก หืม
ก็พริก
ไม่รู้
พริกขนาดนี้นะคะ
อืม มาครับลุยฮะ
เป่าแค่นั้นมันหายร้อนแล้วเหรอ ใช่เหรอ
หืม
หายร้อนเหรอ
มันลื่นมาก
จ้ะ
มันลื่นสุดๆเลยว่าดี
โอ้ยไม่รู้ร้อนรู้เผ็ด
หืมนะฮะ นี่
โอ้ยพริกอันนั้น
พริกกะเหรี่ยงหน่อไม้แล้วก็เห็ดถอบไข่มดแดงลุย
พริกกระเหรี่ยงยังทำอะไรเธอไม่ได้ คนอื่นเขากรี๊ดไปแล้วนะเจอพริกอย่างเงี้ย
หืม สบายมากเครื่องหอมมากเลย สุดท้ายแล้วครับ ดีสุดๆดีต่อสุขภาพดีต่อใจลุย
โอ้โหกรุบกรับมาก
สุดยอด เฉียบ
โอ้โห สิบปีแล้วนะจ๊ะ
ต้องจาก